นั้น
อย่าบอกนะว่านี่คือชุดของ Namtandee เฉพาะห้า Robux เท่านั้น สามารถหาซื้อได้ที่ อวตารสโตร์เท่านั้นนะครับ
ไป
โอราโซตุกินะโซเนระ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคนเราคือแก๊ง Namtandee นะครับผม
จังหวะเริ่มเร็วขึ้นนะฮะ
ก็คือวันนี้กลับมากันเช่นเคย
ขอทุกขอทุกคนที่ในแก๊ง Namtandee รายงานตัวด้วยครับผม
ก็คือต่อจากเมื่อกี้เลยเนาะที่
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรามาเป็นแขกรับเชิญนะฮะ
ที่เราเผลอมือไปโดนแล้วก็ทำให้อะไรมันหลุดไปเนาะ
ตอนนี้เราจะอยู่กับคุณผู้ชม เฮ้ย
เอา
<laughs>
ทูซีไว้
อันนี้เปิดคลิปนะอันนี้เปิดคลิปใหม่นะโอเค
แป๊บเดี๋ยวมา
โอ้ดูนั่นสิดู
ใช่เนาะส่วน
ตอนนี้
เวอร์
คลิปเก่าเนี่ย
เราอยู่ในเกม
ส่วนคลิปเก่าเนี่ยคลิปเก่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเอาลงเหมือนกันนะแต่แต่ก็อยู่ที่ว่าจะเอาลงไหมถ้าเกิดผู้ชมคนไหนเนี่ยอยากให้เราเอาคลิปเก่าลง
โอ้
ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้นะถ้าเกิดอยากให้เอาคลิปคลิปแรกที่ลงได้นะแต่อาจจะอาจจะเป็นคลิปที่ติดเหลืองนะ
โห <laughs> ไม่มีอะไรเลย ดูเวอร์ดูเวอร์ดูเวอร์มันไม่ มันได้เป็นแบบที่เราคิดไว้อะ
มาสเปกสเปกเตอร์
แล้วที่เราคิดไว้มันจะเป็นแบบแบบแบบยังไงนะดูเวอร์
เฮ้ยสองคนก่อนได้ไหมคุณสองคนเนี้ย ให้สองคนนี้ปากก่อนได้ไหมให้เมย์พูดก่อนได้ไหม
ไม่งั้นก็ปิดเสียงส่วนตัวก็ได้
เราไม่ปิดหรอกเพราะว่า
กูไม่ได้พูดกับมึงบ้าเปล่า
เพราะว่ามาโปรโมทช่องให้เราเราไม่ปิดหรอก
อ๋อตัวเฮียละ
ดูเวอร์หล่อมากเลยอยากกินเค้กว่ะ
ต้องพักเกมมาหานูเบอร์
อ่า
ที่ที่หรอ
อ่าเสียงรอนะใช่ไหม
หน้าหลังคำเหลือเกินอ่ะ
อ่ะอ่ะ นี่คือ
เสียงหล่อใช่ไหม
คือบอกให้คนมาติดตามอ่ะโอ้ด่านนี้
จะทำให้ร่างกายดูเวอร์
อุ้ย
เต็มไปด้วยคำ
I like this game I like this
โคตรชอบ
มากเลยแบบรักสามร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เราชอบด่านนี้
ชอบด่านนี้มาก
แฟม
ใช่เรา
I I like
ๆกว่า
ชอบด่านนี้มาก
this game สามพันเปอร์เซ็นต์
กว่า
I love this game
I like this game สามแสนเปอร์เซ็นต์
ไม่มีใครสังเกตนูเบอร์หน่อยเหรอ
ใช่ เราด่าน
ไม่มีใครสังเกตนูเบอร์หน่อย
ด่านเนี้ยสนุกมากเลยนะบอกเลย สนุกกับผี
เออโคตรสนุก
แค่สนุก
สิ
เลยอ่ะ
จริงแล้วก็ลุ้นด้วย
ตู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 
เป็น speedrun ของดรีมถามหาหาจังหวะนี้
วิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โอ้ย
วิ่งแล้ว
run for your life
วิ่งแล้ว
ดูดู
แล้วทอนถูทอนถู
วิ่งวิ่ง
Run for your life
เออน้ำอะไรน้ำอะไร
น้ำอะไรนูเบอร์เดี๋ยวกูเตะออกจากเซิร์ฟเลย
แม่ สุดท้ายก็ตกลงมาอยู่ดี
ใช่ Run for your life
แค่
Run for your life or you can die.
ก็คือโซมัส
I love you so much L
ไม่คุณ
O
If you want to live
คำมันตามหลังผมมาแล้วอ่ะ คุณน้าคุณน้าคุณน้าโอ้ผมกลับไปนั่งเล่นฟอยเก็บดอกว่ะ
สม
น้ำ
น่า
น้ำลงแม่น้ำนะ
คุณน้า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 ผมว่าผมกลับ คุณครูครูครูผมผมกลับไปเล่นฟอยเข็มสองเดียวอ่ะ
เหมือนกันเหมือนกันคิดเหมือนกันอ่ะ เราควรกลับไปเล่น Fort Escape กันนะ
โอเทมเทมมาตอนนี้ตอนไหนเนี่ยเทม
เฮ้ย คุณเราควรปิดวงการมันไปแล้ว
เออครูครูฟอยเข็มภาคสองสนุกคุณ
ไม่เราควรลาวงการแล้ว
ไม่ไม่ควร
คือวันเนี้ยเราเราจะชนะสักเกมไหมถามก่อนเถอะวันเนี้ยเราวันเนี้ยเราจะชนะสักเกมไหม
ใช่ควร เมเมผมชนะผมผมชนะหลายรอบจนเกลียด
ไม่มีวัน
คือตั้งแต่ที่อัดเมื่อกี้แล้วก็ตอนนี้เนี่ยยังหาทางชนะไม่ได้เลย
ตัวเองมันแล้ว ครับ
ถ้าเกิดผู้ชมคนไหนเนี่ยอยากดูเวอร์ชันแรกเวอร์ชัน
ชนะมันสามสิบรอบแล้วเนี่ยเม
รุด
และอันนี้เวอร์ชันอีกอันหนึ่งเนี่ยสามารถย้อนกลับไปย้อนกลับไปดูได้เพียงแค่
ก็สำหรับคนที่อยากดูเวอร์ชันอนิเมะเดี๋ยว
คุณกดคอมเมนต์นะ ว่าอยากดูรับรองว่าจะได้ดูฉบับแรกแต่มันเป็นคลิปที่เกือบติดเหลืองแล้ว ไม่อยากจะพูดถึง
แต่บางตูนี่
เฮ้ยเฮ้ยติ๊กไอ้ติ๊กไอ้ติ๊กกูกูเหลือสองนาทีในการส่งงาน ดูดิกูจะ speedrun ทันไหมโอ้ไม่ดิ
คนขยันทำเอง
กลับถึงแล้ว เราตกก่อน
มา มามาวัดมาสังเกตการณ์
ส่ง ส่งงานทันไหมวะ จะส่งงานทันไหมวะ เร็ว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 อีกนิดเดียวกูขอแค่ส่งงานเดียวก็กูไม่ส่งงานอีกสองสามงานนั่นหรอกขอ
ก่อน
ก็หลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยมา
สงสัย
เลือดหนึ่งเลือดหนึ่ง
น่ะรอบนี้เนี่ยน่าจะเป็นไอไอรูปทรงมรณะอีกแล้ว
แน่นอน นั่งนั่งกับงานจริงๆเลย
เราต้องเราต้องไปตามมุมที่ควรจะอยู่
เฮ้ยส่งส่งแล้วงานเนี่ยเอ้ยไม่ไม่ไม่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อยู่ตรงกลาง โอ้จานนี้
เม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 
ว่าไง
เมเมอยู่กับเราไว้
จะที่ไหน
ไม่เอาเมอยู่ไหนวะ เมอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่นี่ไง
เดี๋ยว เมอ่ะเมตามตามนี่ตามนี่เมนี่ตามนี่เมตาม นี่ยืนตรงนี้ไว้ ยืนตรงนี้ไว้
โอเค
เราบอกหยุดเมต้องหยุดนะโอเค
โอเค
อ้อ เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตลกเหรอ
เอ้ยทุโรธว่ะเพื่อน
ไป
ชี
หยุดหยุดหยุด
วะ บือวะ
ซาวาโร วดวดโกงเหรอ รายุทธ
สติสติ
เดี๋ยวคนละอัน
ไป
โตชิบะ
สติสตัง
บือวะ
ไปแล้ว
เมื่อคุณไม่เมื่อคุณไม่มีสติคุณก็มีไม่มีสตังค์
โตชิบะ
What the
บือวะ
ซาวาโร
ข้างหน้าเลย โตชิบะบือวะ
เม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 ไม่ต้องร้องเพลงก็ได้
ใจเย็นใจเย็น
โต
หยุด
ร้องร้องร้องในใจก็ได้นะไม่ว่ากัน
หยุดหยุด
ร้องร้องในใจก็ได้นะ
ไม่เดี๋ยว ให้สัญญาให้ เดี๋ยวให้สัญญา
เตโช
เกมแรก เกมแหลกเกินอ่ะ
อยาก speedrun นะครับ
เดี๋ยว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 พวกมึงได้ยินเสียงด้วยเหรอ
ได้ยิน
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 เกมมันแหลกเกินอะ
ได้ยินเหรอวะ
เกมแหลกเกิน
เสียงออกหูฟังกูแน่เลยอ่ะ
เออ
เมรอดเปล่าน่ะ เมนั่นรอดเปล่าวะน่ะเมรอดเปล่า
เอ็กซ์เพรสศูนย์หนึ่ง
รอบจู
ติ๊กติ๊กติ๊กมึงชนะกี่ win แล้ววะ
เมรอดแล้วเย้
ติ๊กติ๊กมึงชนะกี่ win แล้ว
เรายังไม่ได้เข้าเส้นชัย
คนได้ยินยังได้ยินอยู่ปะ
ฉันไม่รู้
ติ๊กติ๊กมึงชนะกี่
ไม่ได้ยินแล้ว
win
ชนะเข้าเส้นชัยละ
เออ
เข้าเส้นชัยแล้ว
แสดงว่าเสียงว่าออกจากหูฟังผม
เราเข้าเส้นชัยแล้ว
ไอ้ติ๊กฮัลโหล
ไอ
ชนะกี่ win
ชนะละ
ไม่รู้สอง
โอ้โหสองเองเหรอเพื่อน
ชนะละชนะละ
กูกูชนะสามสิบ กูชนะสามสิบสองแล้วนะเพื่อน ทำไมมึงมึงขึ้นสองวะเพื่อน ดูดูหน้า
มีลิงที่ทำให้ที่ทำให้คุณบ้าได้ฮะเนี่ยฮะที่ดูหน้าปกโฟชอปนะ
ดู
บอกเลยแม่งคลิปนี้ตัดจนตาเหลือกแน่นอน
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ติ๊กไอ้ติ๊กติ๊ก
คลิปตัดจนตาเหลือกอะไร
มึงลงคลิปใหม่ยังวะ
หมายจะดูมีปัญหาเชื่อได้ไหม
คลิปอะไร
ใหม่อ่ะมึงลงยังวะวันเนี้ยมึงบอกจะลงอ่ะเออมึงลงยังไง
กูลงมาแล้วมึงไม่เห็นไหนสตาร์บอร์ดอะฮะ
ไม่เห็นแต่กูเห็นแค่เบนเดอร์
อ้าวไอ้เหี้ยรำคาญพูดแม่ง
มันมีคนไม่มีอะไรเล่นนะก็เลยวิ่งเล่น
อันนี้พูดจริงอะเห็นแค่ murder เห็นแค่คลิป murder ที่มึง
ชนะละ
แต่คลิปอื่นกูไม่เห็น ใช่ไหม
มี
ใช่ไหม
อะไร
ชนะสักที
แต่ก็เห็นแค่ไลฟ์สด
ชนะรอบแรกของวันนี้ละ โอ้โห
เอาละ
อีกแล้ว
อืม
ได้
หลุดชอบชอบ แบบนี้
ได้เวลา เฮ้ยเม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 นี่มาทางคนโปรเมเมอย่ามาเมเดี๋ยวเมตาย
ชอบมาก
ไม่เมื่อกี้ก็ใช้ทางนี้แหละ
เฮ้ยเดี๋ยว
โปรโมท
professional
มีคนโปรโมทช่องให้ละ
เมเมต้องไปทางโน้นเว้ย เมเมเมต้องไปทางโน้นเว้ยเม เฮ้ยพร้อมนะสามสองหนึ่ง speedrun แง่แง่แง่
งั้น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 
Run for your lives
ไม่เอ้ย
ดิบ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  ดิบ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 
เงี้ย
แอน
งาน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 
แล้วแม่มันเข้าสู่ช่วงจังหวะแล้วแม่
เงี้ยเงี้ย
Run for your life
ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้ว
เงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ยเนอะ
เออมันมาใกล้แล้วมันมาใกล้แล้วแง
แงน
อ้าว
ใช
หล่น่ทำไมกระโดดไม่ได้
แงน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 ตกเลยชาย
ตายแน่
กระโดดกระโดดอ้า
ลอยตามเต็ม
กระโดด
ตายหมดครับ
ตายตามเต็มที่ในชีวิต
ตายหมดครับจบ
Run for your life
เออ
โอ้ยทำไมไม่โดน
ไม่กรีดกัดลิ้นตนเองด้วย
สวัสดีครับ
สติ
ติดตามตามเฮ้ยมีคนติดตามแล้วมีคน
เอื้อ
เฮ้ย
ติดตามให้เมย์แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ตายมายืนนี่คนที่ตายมายืนนี่เห็นไหมเห็นผมกระโดดไหมคนที่ตายมายืนนี่ มายืนนี่ก่อนเร็วๆเฮ้ยมายืนนี่คุณเมย์มายืนนี่
อ๋อ ไม่เห็นน่ะ อ๋อไอ้ชาย
เนี่ย
โคตรเกลียดเลยด่านนี้
อ๋อเห็นละไอ้ชายเห็นละเห็นละเห็นละ sorry sorry
มันมันกระโดดไปไม่ติดอ่ะ
เห็นติ๊กกี้ไหมอะเห็นติ๊กกี้ไหม ติ๊กกี้
เฮ้ยได้เวลาแล้วสินะ
กี้ใส่หน้ากากอะอ้าวเฮ้ยเมย์เมย์ไปเมย์ไป
อ่านไหน
โอ้โหด่านนี้ครับเห็นดาว
เมย์ยืนกับเราไว้เมย์ยืนกับเราไว้
ไปเดซัมโมเล่ดีกว่า บ๊ายบาย
ติด
เฮ้ยไม่นะคุณ
เมย์ยืนกับเราไว้เมย์ยืนกับเราไว้ไว้
ไม่เอาติ๊ก
โอเคโอเค
ดู ดีมาก
เอ้ยไอพวกนี้ online setting report แม่ง <laughs> หยอกหยอก
ฮะ
อะไรไม่มี
ยืนตรงกลางไว้อาจจะรอดเพราะเราจะได้รู้เลยว่ามันอยู่ฝั่งไหน
ไม่
ใช่ไงถูกแล้วที่เราพูดถึง
มันไม่จริง
กูพูดจริงไง
แล้วมาแล้ว
มันไม่จริง
ไหน
มันไม่จริงเพื่อนมันไม่จริง
อ๋อ
มึงเห็นนั่นไหมมึงเห็นดาวไหมดาวครึ่งซีก
ดาวซีกไม่มีไม่มีคำโหโหให้กับคุณ
Three
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีตรงนี้มาตรงนี้สีเหลืองสีเหลือง
เฮ้ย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 ไม่ใช่สีเหลืองสีน้ำเงิน
มีไปยังวะโอ้มียังมีอยู่มีอยู่ ตรงไหนวะตรงไหนเอ้ยเอ้ย
อ๋อเออเออเออ discuss discuss
ระวัง ไม่ไม่ไม่
ไอ้ติ๊กกูเกือบตกโลกเพื่อน ตก
ไอ้พี่เมียไปแล้ว
ติ๊กอย่ายืนขอบเว้ยเพื่อนมึงอย่ายืนขอบเดี๋ยวมึงตาย
กูยอมตายกูยอมตาย ไอ้พี่ ไอ้พี่กูยอมตายลาก่อน
ไอ้ เหี้ยนี่มันเกมทรยศ
ไม่
เกม
เราจะเที่ยวเลย
อันนี้มันคือเกมเกมทอริออสไม่สิเกมหักหลัง
ทำบัคครับจังหวะนี้ บัคไม่ได้วะบัคไม่ทัน
นี่มันเกมหักหลัง
ไป
ชุบ
แน่นอนอ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเล่นอีกสักนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวไปเล่นไอเดนกัน
โอ้ยไม่ขี้เกียจเล่นละ
โอ้โหไอเดนอีกแล้วขอร้องไห้เฮ้ย
เงี้ ย คลิปสั้นจังเลยคลิปสั้นจังเลยอะคลิปสั้นจังเลย
นี่มันนี่มันดาวซีกเดียว ดาวซีกเดียวมาทำไมวะ
ก็อันนี้มันเป็นเวอร์ชันสองไง
เมย์เมย์เดี๋ยวตรวจเช็คด้วยนะว่านี่ถ่ายคลิปมามานานกี่นาทีแล้ว
เวอร์ชัน อือฮึ
เดี๋ยวตรวจเช็คด้วยนะว่านี่คลิปยาวกี่นาทีแล้ว
เฮ้ยรุ่นใหม่ฮะคุณยังรอดอยู่ไหม
ไม่รอด
ออกแล้วครับ
อ้าวไม่ไม่มีเฮ้ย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 
ไม่รอด
เกมเกมหัวควย
เฮ้ยพี่มึงเห็นกูไหมมึงเห็นกูยืนตรงนี้ไหม
คุณน้าคุณน้า มีใครได้ยินเสียงเพลงไหม
ไม่ได้ยิน
ไอพี่มึงเห็นกูยืนตรงนี้ไหมเห็นไหมกูกระโดดอยู่
ได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
เห็นไหมกูกระโดดอยู่
โอเค
เห็น
ไอพี่เห็นกูกระโดดอยู่ไหม
ไม่เห็นอะมี
อ้าวไอสัตว์
ไม่เห็นอะมีปัญหาไหม
เกมต่อไป
เกมต่อไปเกมอะไรเอ่ยเมื่อไหรจะถึงเกมนั้นว่าเกมตัดน้ำตาลอ่ะเมื่อไหรจะถึงเกมตัดน้ำตาลวะนา
Thailand Number One มันมีเหรอ
มันมีมันเพิ่มมาแล้ว
ไม่เห็นนะ คลิปคลิปนี้ถ้าจบคลิปนี้ถ้าจบนะถ้าเกิดเจอดันตัดน้ำตาลอะ
เพิ่งเดทูอีเวน มันไม่มี เออ
มันมีไม่ใช่เหรอ
ยังไม่มาติ๊ก เขากำลังทำแต่มันยังไม่มาฮัลโหล
จะเล่น
ทำ
ใครก็ได้ดูเวลาที
คุณน่าจะเล่นไอเดนป่ะ
เล่นแต่เดี๋ยวแป๊บนึง
หกโมงหกนาที
ปิดรันดิ
ทำคลิปอยู่
สวัสดีครับเมย์สบายดีไหมครับ
กูอีกแล้ว
สบายดี
เอาเกมเริ่มตอนไหนวะเฮ้ยไม่เห็น
เงี้
ใช่
ยเงี้
รู้เรื่องเลยฮัลโหล
ย เงี้ย เงี้ย เงี้ย
เฮ้ยมีคนตาย
เง
ตืด
อ้าว
ทำให้ร่างกายมันแดดตืด
ไม่น่าเงี้ยเลยกู
ตาย
ไปเพื่อนไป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 
ตายแน่
อ่า fuck
ไม่น่าแง้นเลยกู
fuck me fuck my life fuck me fuck my life fuck me fuck my life
ไปไหนต่อ วะ เอ่ออ๋อทาง นู้น
มาอะไรเอ้
เฮ้ยกระโดดไม่ขึ้น
ย tell mom
อ่ะเกือบ
I repeat my grade เอ้ย I had to tell mom
ทำไมเรากระโดดไม่ติดอะอะ
มาแล้วเอ้ย
เมย์อยู่ไหนเนาะ
เออ
เฮ้ยทำไมชุดเราเป็นชุดธรรมดา
โอ้เดอยู่เหรอ เดอยู่เหรอ
ไม่เป็น เมื่อกี้บั๊กอะเมื่อกี้บั๊กเป็นชุดธรรมดา เออแต่ผู้ชมก็ได้เห็นความความ ความ เท่แล้วก็สวยของชุดเมื่อกี้อะนะ อย่าลืมไปซื้อกันด้วยล่ะ เพียงแค่ห้า Robux เท่านั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวสปอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขายของในคลิปเอง
ที่กัญชาเวอร์ชันสาม
ไม่ไม่ ไม่ชายเวอร์ชันสาม
เกือบรอด
ไอ้พี่ลองไปดูท้ายคลิปไอ้ท้ายคลิปมิอีปิกมินิเกมดิท้ายคลิปอีปิกมินิเกมมาไปดูดิ
ติดติดติดมาตรงนี้
เออเออไปดูก็ได้วะ
อะไร
เฮ้ยแต่ติ๊กกูยังไม่เห็นมึงคลิปมึงลงคลิปเลยว่ะ
ตัวนั้นหนีติด
ตอเหล
แหลกอะ
เอาพูดจริง
อ่า
เอาอัดคลิปอยู่นะไอ้ชอย
อันหนึ่งนะ เดี๋ยว เราบอกเราเบิกเริ่มเราบอกเริ่มให้เริ่มเลยนะ
โอเค แต่มันแหลกนะบางทีอะเวลาเนี่ย
ฝากเลย ใช่ อ๋อนี่กูเห็นมันกูเห็นแล้ว
เริ่ม
Epic Mini Game อี พี สอง
หยุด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 
ข้างๆเลย
บอกแล้ว
กูเห็นว่ะ เขาหน้าอาตมา
ไป
เดี๋ยวหน้าจะมาไปลงสี
เลสหรือว่า
หยุด โอ้น่าถ่ายน่าถ่ายรูปเหลือเกิน โอเคถ่ายละ ไป หยุด ไป หยุด
สติ
ห้ามขยับนะ
โอชิเลเว
หยุด
ไหนไหนไหนฮะ ถ้าเกิดคุณยังไม่หยุดคุณจะเป็นบ้านจริง
ผมไม่ได้เป็นบ้าครับผมพูดจริงผมสาบานได้ผม
ไป หยุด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 
เพิ่งกินยาสามเม็ด
ก็คุณเป็นบ้าไง ยายาแก้บ้า
ผมเป็นบ้า ผมบ้าแย่ว่ะเดี๋ยวจับเข้าห้องเย็นเลยหยอกหยอก
ก็ใช่อะคุณ
เมื่อกี้กูเสียงจังหวะไม่ใช่เว้ย
เอ้ยเดี๋ยว
มันเป็นโอป้าโอปาจิงกะมันยังไม่จบเลยไม่งเลดไลน์แล้วอ่ะ
ห้องเย็นคืออะไร
เล่นอะไรคือเล่นอะไรคืออะไร
รอดละ ห้องเย็นคืออะไรอะ
ห้องเย็นคือห้องปกครองไงเมย์
เข้าห้องเย็น ไปไปอเดนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารอจบคลิปว่าเดี๋ยวไปเล่นไอเดนด้วย
ได้
เออทุกคน
ส่วนเราฉันก็
เราเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการทำคลิปที่แบบไอเดนเอ้ยเกม
เอ้ย
Identity V แน่นอน สำหรับผู้ชมคนไหนที่อยากดู
อ่าใครสนใจไปเอเดน
Identity V
ถ้าใครจะเล่นเอเดนไปเกมเพย์นะฮะ ก็เดี๋ยวเสียงมันตีกัน
เนาะเดี๋ยวเราอัดคลิปให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวไป
นะ
นี่สินะมันคือความรัก
มันคือความคิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออติ๊กเอางี้ว่ะเดี๋ยวกูเอาไปส่งในห้องวางโอเคไหม
ความคิดถึงชีวิตคือความคิดถึงแต่มันคือความลึก
ฮะ
เดี๋ยวกูส่ง
ซึ้งก็ลึกสุดหัวใจที่มันคิดรักกันจริง
เดี๋ยวกูส่งในห้องวาง แล้วประกาศว่าคลิปใหม่
รักมากมายเพราะเราจึงอยู่
ที่นี่
เอาไม่ดีเหรอ
ไกลๆ จะย้อนมา
เออดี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 
มาหากันเกมสุดท้าย
อันนี้เมย์ชนะไหมเนี่ย
ชนะไง เกมสุดท้าย
yes บอกแล้ว
เอา
เกมก่อนสุดท้าย
ลงเอาลงไหนดีอะ
โอ้ดันโอเคเกมสุดท้ายละ
โอ้ยบักตอนนี้บักด้วย
เกมสุดท้ายของแท้ ขอชนะขนาดนี้อยากลองชนะดู
เมเมเมอ่าฮัลโหลครับ
ว่าไง
ฮัลโหล
ว่า
โอเคแป๊บนึง
ตอนนี้เท่านาฬิกามันออกเท่าไหร่
แป๊บแป๊บ
จอบักช่วยด้วย จอบัก โอ้แม่งว่าจอบักตัวนี้
ตอนนี้เรามาอยู่ในวังของราแค่นี้นะฮะหลังจากนั้นก็จะปล่อยคลิป
อุ้ย
Run for your life
วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว โอ้แม่งหน้าจอบักอะอะไร
ถ้าเกิดคุณยังถ้าเกิดคุณยังเป็นแบบนี้ต่อไปคุณจะเป็นบ้านจริงนะ
ไม่เป็นครับ ผมชินแล้ว <laughs>
อ้าหล่น ว่าแล้วแม่งจอบักเป็นอย่างนี้
เรียบร้อย
คลิปใหม่วันนี้ครับ everyone แล้วก็ขอโทษครับพี่ปี
โอเคจอบัก
ประกาศ ส่งแล้ว
โอ้ยตก อ่ะเดี๋ยวทำไมเราตกเราไม่ตาย
อ่าเจอคนพูดคำหยาบไปแล้วครับน้อน
เดี๋ยวทำไมเราตกเราไม่ตายอ๋อเกมบั๊ก ทุกคนเราเราบั๊กเราติดแงกขณะเราเราบั๊กแล้วก็ติดแงกอะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย
ๆเมจบคลิปแล้วจบ
สามารถเข้ากลุ่ม discord ได้ใต้ลิงก์คลิปเลยนะครับ